ครับ โอ้โห เฮ้ยอันนี้ต่างจริง
เก่าๆไหมเนี่ย
สวัสดีครับวัยรุ่นครับ
สวัสดีครับ
พบกับน้าหนวดและน้ารั่วอีกแล้วนะครับ
ครับผม
ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่น้าหนวดบอกว่าน้าหนวดจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการทดสอบคลิกเสียงของรอก
อ่า
ที่ซื้อมานะก็จะเป็น Abu Garcia นะครับก็มีของน้ารั่วนะที่น้าหนวดเกิดความสงสัยว่าเอ้ยคลิกเสียงของ รอกตัวของน้ารั่วเนี่ย มันมีความใสๆปิ๊งๆ นิดนึงนะเมื่อกี้เราก็ลองมานั่งฟังกันดูเนี่ยมันต่างจริงแต่เพียงว่าตอนนี้ใช่ต่างนะ
อ่า ปลายปลาย
เราอยากรู้ว่าความดังของมันเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย มันต่างกันเยอะไหม โดยวันนี้นะจะเทียบกับตัวล็อกเลียนที่น้าหนวดเคยซื้อมาแล้วด้วยนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับก็เป็นสเปคใกล้เคียงกันก็ตัวล็อกเลียนเนี่ยจะเป็นสเปค
อ่า
6,600 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีทีเด็ดตอนท้ายอีกนะ
อ่า เอ๊ะเห็นน้าหนวดบอกว่าอะไรนะมีคนอ่านเป็นอะไรนะล็อกแล้วเหรอ
ล็อกไลออนล็อกไลออน
อ่า
อันนี้ก็น้าหนวดก็ต้องขอบอกนะว่าลองไปทดสอบให้ อะไรวะ
Google
Google Translate นะอ่านดูแล้วพิมพ์ไปเลยนะล็อก
อ่า
เลียนเนี่ยนะมันก็อ่านว่าล็อกลีออนมันอ่านว่าล็อกลีออนซึ่งถ้าอ่านเร็วๆมันคือล็อกเลียนนั่นแหละนะครับ
อ่าฮะ อ่า อ่า
แต่ถ้าเป็นคำว่า LION เนี่ยเฉยๆเนี่ยนะครับเขาจะอ่านว่า lion ก็คือเสือไอ้สิงโต
สิงโต
ใช่ lion
ตัวเมีย
ตัวเมียสิงโต
อ่าตัวเมียเลย <laughs> ใช่ไหม
ก็คือสิงโตนั่นเองนะครับ
เออ
คราวนี้ก็เลยไขข้อสงสัยว่าเขาอ่านว่าอะไรกันแน่นะครับเพราะว่าน้าหนวดก็พยายามไปศึกษาดูในคลิปวิดีโอของนานาท่านอื่นนะเขาก็อ่านว่าล็อกเลี่ยนกันทั้งนั้นเลยนะครับก็เลยเกิดข้อสงสัยพอดีเห็นมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์เข้ามาในคลิปของน้าหนวดนะครับว่าอ่านว่าล็อกไลออนแต่ว่าไปพิสูจน์แล้วนะเขาอ่านว่า
อือฮึ ครับ อืม พิสูจน์ละ
ล็อกเลี่ยนนะ เข้าใจตรงกันนะครับ
คือถ้าหูน้าหนวดไม่เพี้ยน
อย่าทำไอเพี้ยนนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ประเด็นอะไรสำคัญนะครับอ่านยังไงก็แล้วแต่ขอให้สื่อว่ามันคือรอกตัวนี้เท่านั้นเองนะไม่ต้องซีเรียสนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบความดัง
<laughs> อ่า ครับผม อ่า ความดัง
นะ ความดังของ เดซิเบล
อ่า
ของเสียงเนี่ยที่เกิดขึ้นจากคลิกเสียงของรอกทั้ง3ตัวเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวมีทีเด็ดอีกตัวนึง
อ่าฮะ คืออยากจะรู้ว่าเวลาปลาลากเนี่ยตัวไหนมันเสียงดังกว่ากันหรือไง
ถูกต้องใช่ครับใช่ถูกต้องเลย
โอ้โห โอเคโอเค
ก็ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเสียงมนุษย์คนเราที่คุยกันเนี่ย
อ่ะครับ
มันก็จะอยู่ระดับ70ไม่เกิน80เดซิเบลนะครับอันนี้คือ
อ่าคงไม่ดังกว่านั้นนะ
เสียงประมาณนี้ถ้าดังกว่านี้ก็คงแบบ
อืม
โดนเมียด่าน่ะ
ประมาณนั้นก็
<laughs>
นรกก็เคยไปอบรมพวก
ครับ
safety นะ
ครับ
ในระดับความดังเสียงเนี่ยเขาบอกว่าหูมนุษย์เนี่ยจะทนได้ประมาณ80
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ถ้านอกจากนั้นจะทำให้ แก้วหูมี
เฮ้ยมอไซค์เสียงดังยังวะ
จัดเลยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับนะใจเย็น
เขาบอกจะทำให้แก้วหูเรา อาจจะ เจ็บหรือว่าอาจจะบาดเจ็บก็ได้อะไรอย่างนี้
มีเขาเรียกได้รับบาดเจ็บ่
ใช ใช่ใช่ใช่อ่ะ
นะครับโอเค อ้าววันนี้เดี๋ยวเราต้องบอกก่อนว่าเราทดสอบด้วยแอปพลิเคชัน1แอปพลิเคชันนะครับ
อ่า
ใน โทรศัพท์ Android ของเรานี่แหละนะครับก็เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการทดสอบความดังของเสียงนะโชว์ให้ดูหน่อย
ครับ ครับ อ่า จัดไป
จัดหน้าจอโชว์ให้ดูหน่อยนะครับ
นี่
นี่เลยนะครับ
อ่ะนี่นะ
ตัวนี้ก็จะเป็นระดับความดังของเสียงเลยนะ ความดังของเสียงของ อันนี้เป็นเสียงพูดเราเนี่ยลองฟังนะครับเสียงพูดเราก็ประมาณนี้แหละนะครับอย่างที่บอกนะครับ
อ่า อ่ะประมาณ75นะ
70ไม่เกิน80อยู่ในช่วงนี้นะ
อ่าโอเค
อยู่ในช่วงนี้นะครับลองตัวไหนก่อนดีนะ
อืมมันต้องแบบ
ให้เลือกเลย
ผมว่าเอาล็อกเลี่ยนก่อน
เฮ้ยล็อกเลี่ยนก่อนเลยเหรอ
อ่า
เอาโอเคเลยอ่ะจัดไปนะ
ล็อกจัดไป
เราฟังของล็อกเลี่ยนก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่นรวดซื้อมาพร้อมกับน้าหนวดนั่นแหละนะครับก็สเปคนะก็จะเป็น
อ่า
6,600 นี่เลยนะครับที่บอกไว้นะครับ
อ่าครับ
ส่วนของตัว Abu Lock ProRocket เนี่ยจะเป็น 6,500 นะครับตัวจะเล็กกว่าเอาเรามาฟังกันเลยนะ
อ่า จัดไป
เอานะหมุนเลยนะหมุนเลย
ลาก
จอ
ลากยาวเลยนะ
หลักยาวเอา
อ่า
แบบว่าตอน
นี่นะครับ
ปลากินเลยอ่ะ
อ่า
เอาเฮ้ย วันเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่แล้วนะชนะเท่าไหร่แล้ว
เท่าไหร่วะ
92
เฮ้ยประมาณ92อ่ะ
92นะ92นะ
สูงสุดก็ประมาณ92ได้ยินไหม
นี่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  เอาเข้าใกล้ๆแน่
นี่เลยนะครับ
92นะ
92นะครับสำหรับล็อกเลี่ยนนะล็อกเลี่ยนตัวนี้92เดซิเบลนะ92เดซิเบลก็หูเลยยังไม่แตกหรอกนะครับ
ยัง
แต่บางทีถ้าเราไปตกปลาแล้วเราดื่มเยอะเนี่ยอาจจะไม่ตื่น
คือ
<laughs> เป็นไปได้
อ่า
เราจะไม่ตื่นนะเอ้าต่อไปครับนะ
อ่ะ ต่อไป
ครับ
ก็ต้องเป็นของน้าหนวด
เฮ้ยนวดเลยเหรอ
เออจัดเลยดิ
จัดไปผมหมุนเองนะ
ได้เลยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห เอามาดู
อ่ะจัดไป
นะค่อยอ่านนะเดี๋ยวนะคลิกเสียง
เดี๋ยวคอยดูให้แป๊ก
อ้าวจัดไป
อ่ะ
เอาเร็วๆเลยนะปลากินนะ
จัดเลยครับ อุ้ย95 95 95.5
ประมาณ 95 ใช่ไหมประมาณ95นะ
ดังนะ ก็ ถ้าเกิดว่าแอปมันอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เราอ้างอิงแอปตัวนี้ไปก่อนนะ
อ้างอิงแอปตัวนี้ไว้ก่อนนะครับก็
อ่า ต่อไป
ไม่ได้มีความรู้อะไรนะแค่เกิดข้อสงสัยก็เลยอยากจะทดสอบดูแค่นั้นเอง
อ่า ทดสอบมันดูอ่ะ
ต่อไปของน้าหนวดเอ้ยไม่ใช่ของน้าลั่วจัดไป Black Cherry นะครับมาดู Black Cherry
นี่นะ
ดู Black Cherry ดิหมุนเองเลยเดี๋ยว
จัดเลย
ผมดูซิมันเท่าไหร่
จัดแล้วนะ
เอาเลย93
อุ้ย93อ่ะ
ประมาณ93นะ ก็ความดังก็ถามว่าไล่เลี่ยกันนะถามว่า 93 95 โอเคอาจจะเกิดจากการ
อ่า
error ของแอปพลิเคชันบ้างก็มีนะครับเนี่ยลมที่ผ่านมาฝนใกล้จะตกมันก็มีนิดหน่อยนะครับ
ก็แสดงว่าทั้ง3ตัวเนี้ย
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงแต่ตัวเนี้ย
เบา
95นะ
95เหรอ
95
95ของผม
เอา95ของน้าหนวดเหรอ
ใช่
เออแล้วตัวนี้เท่าไหร่นะเมื่อกี้
ตัวนี้มัน 92 ใช่โดยประมาณแต่ถามว่าถ้าเอาแค่เศษแค่เนี้ยมันไล่เลี่ยกัน
92เองเหรอ อ๋อมันเบากว่า ไล่เรียกกัน
ไม่ได้ห่างกันหลักสิบนะครับ
อ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงทีนี้
ห่างกันแค่หลักหน่วยประมาณนั้นน่ะ
อ่า
นะครับก็เป็นบทพิสูจน์บทหนึ่งนะว่า ระดับความดังของเสียงคลิกเสียงของรอกของรอกเบสเนี่ยนะครับที่น้าซื้อกันมาเนี่ย ห่างกันอยู่ประมาณ หลักหน่วยของเดซิเบล
อ่า
ฉะนั้นความดังอยู่มาสัก90 ถึง 95 เดซิเบลนั่นเอง
อืม
นะครับก็พอๆกับเมียนั้นหนวดด่าน้าเลยแหละ
อุ้ย <laughs> อันนั้นน่ะด่าไม่พอมันจะมีของเนี่ยปลิวข้ามหัวมาอีกดิ
อะไร โอ๊ยอันนั้นมันจะถึง100แล้วเพราะว่าของก็เท้าผัวนะครับ
<laughs> อ่าโอเค
คราวนี้ที่น้าหนวดบอกว่ามันจะมีทีเด็ดอีกตัวนะก็เนี่ยลอกควายอ่ะลอกควายของน้ารั่วนะที่โดนหลอกขายมาน่ะ
อ่ะ โอ้ย ออกบ้านไม่ได้3 วันอ่ะ
ใช่ยูโมชิโยโมชิใครที่ยังไม่ได้ดูนะไปดูที่
<laughs>
น้ารั่วเขา
เออ
รีวิวไว้นะไปดูไปย้อนดูได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ายูโมชิตัวเนี้ยความดังระดับ
ครับ
เท่าไหร่นะครับเอาแบบเต็มที่เลยเอาน้ารั่วลองเลยครับ
อ่า จัดเลยนะ
จัดเลยครับเดี๋ยวผมจะลองดูซิมันเท่าไหร่
อ่า เดี๋ยวนะอ่านแล้วนะ
เอาเลย
จัดเลย
ครับ โอ้โห เฮ้ยอันนี้ต่างจริง
99 ไหมเนี่ย98 99ไหมเนี่ย เป็นไง
เฮ้ย
หูเนี่ยดับ
ไอตัวนี้99เดซิเบล เฮ้ยความต่างระดับ5 เดซิเบลเลยนะ
ดังมากดังมากจริงๆนี่
มีความต่างระดับ5เดซิเบลถือว่า
ดังนะ
ก็ดังนะแต่เพียงว่าก็ต้องบอกตามตรงว่าไซส์ใหญ่ด้วยเนาะเนี่ยถ้าเทียบกันนะ
อ่าไซส์มันใหญ่ใช่ใช่ตัวมัน
ไซส์มันใหญ่กว่ากันเนาะเนี่ยไซส์มันใหญ่กว่ากันนะครับก็
ใหญ่
ไม่ได้ดังแล้วเนี่ย
ดังนะดังดังดังจริงดังจริง
ถือว่าดังถือว่าดังถือว่ายูโมชิเนี่ยคลิกเสียงข้างในค่อนข้างดังแต่ว่าเคยแกะดูแล้วแหละนะเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะลองแกะคลิกเสียงตัวนี้ดูนะครับ
เออ ผมว่าเอาตัวนี้ก่อน <laughs> เออ
ก็ตอบโจทย์แล้วนะว่าไขข้อข้องใจนะตอนแรกเนี่ย ประสาทสัมผัสของน้าหนวดเนี่ยได้ยินว่า อาจจะแตกต่างกันแต่แตกต่างกันเรื่องของความใสความเคลียร์ของคลิกเสียง
อ่า
นะ ก็วันนี้ก็ได้มาลองนั่งฟังเนี่ยมันต่างกันจริงเรื่องของความใสนะ
อืม
ของตัว Black Cherry เนี่ยจะใสกว่านิดนึงมีปลายกิ้งๆนะครับแต่ตัวของตัวทองแดงของน้าหนวดเนี่ยมันจะออกด้านๆหน่อยนะครับใช่ไหม
อือฮึ อืมครับ
มันจะออกด้านๆส่วนตัวเนี้ยด้านๆเหมือนกันนะครับล็อกเลี่ยนก็ด้านๆเหมือนกันเนี่ยล็อกเลี่ยนแล้วก็ตัวทองแดงแล้วก็ตัวยูโมชิตัวเนี้ยออกเสียงด้านๆเหมือนกันเนาะ
อ่าฮะ อืม อือฮึ
มันก็เลยทำให้เสียงออกมาเนี่ยสู้ตัวเนี้ยความใสของเสียงสู้ไม่ได้
อ่าแต่ถ้าเราไปตกปลาอะไม่ได้อาศัยเรื่องเสียงตัวนี้ป่ะ
โอ้โหภาวนาขอให้มันดังเถอะ ขอให้มันดังสักทีเสียงอะไรก็ได้
<laughs> เสียงอะไรก็ได้
อยากให้ปลากินครับ
<laughs> โอ้
นะ เอา
เออ
ขอที่เด็ดอีกสักตัวได้ไหม ไอตัวเล็กที่ได้มาจากนายยื่นอ่ะ
เดี๋ยวจัดไป
ขอมาดูหน่อยสิครับมันเป็นยังไง
ไป
คอแห้งเดี๋ยว จิบน้ำจับเลี้ยงสักหน่อย นะวันนี้หลายๆคนไม่รู้หลายคนหรือเปล่าหรือว่าน้าหนวดกับน้ารั่วสองคนหรือเปล่าที่ไขข้อข้องใจกันนะครับก็เราข้องใจกันก็เลยลองทดสอบให้ดูเท่านั้นเองนะครับ
เอามาแล้ว
เอามา แล้ว ลอกกระโปกหมานะครับ
<laughs> ให้น้าหนวดทาย
เราก็ปกหมาตัวจิ๋วเดียวอ้าว เฮ้ยก่อนดูคลิปนะ
อ่ะ
ทายเลยคอมเมนต์ลงมาเลยว่าตัวเนี้ยกี่เดซิเบล
อ่า
นั่นรู้ว่าเท่าไหร่
ผมว่านะถ้าไม่รวมกับหมาเห่าเมื่อกี้นะ ผมว่าน่าจะประมาณสักไม่เกิน80อ่ะ
ไม่เกิน80เหรอ
ฮะไม่เกิน 80 79อ่ะ
อ๋อ ผมว่ามีสัก65ว่ะ
อืม
ผมว่ามี65นะ
ตอนเนี้ยมันวิ่งไป70แล้วนะ
อันนี้เสียงเรา
โอเคโอเค
ผมว่ามีไม่เกิน65นะว่าเท่าไหร่นะ
เดี๋ยวต้อง 79
79อ้าว
อืม
ออนอยู่เดี๋ยวนะ
ออนอยู่
ออนดังแล้วนะออนดังนะเอาน้ำหมุนเลย
มีเสียงดัง จัดนะ
เดี๋ยวผมขอดูสิ
จัดแบบต่อเนื่องนะ
จัดไปเลย โอ้มีสูงสุดถึง80ด้วยนะ
อืม
มีสูงสุดถึง80นะ
ก็น่าจะประมาณ80
ประมาณ80นะก็ถือว่าตัวเนี้ยมีความห่างจากรุ่นพี่ๆของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ5เดซิเบลเนาะ
อืม ไอ้คำว่า5เดซิเบลเนี่ยถ้าเราอยู่ในห้องแบบแคบๆแล้วก็มิดชิดก็ไม่รู้มันจะดังขนาดไหนนะ
อาจจะมีความต่างชัดเจนเลยแหละอันนี้เราอยู่สภาพแวดล้อมก็ทั่วๆไปนะครับ
อ่า อ่า ก็ไม่แน่ถ้าเกิดคลิปหน้าถ้าใครสนใจอ่ะเราจะไปอยู่ห้องแคบๆกันอ่ะ
เอาอีกป่ะ
แล้วเราก็จะไปหมุนดูว่าความต่างที่แน่นอน
ไม่แน่นะไม่แน่นะเพราะว่าสภาพแวดล้อมเสียงสภาพแวดล้อมอาจจะทำให้เขาเรียกว่าตัวเครื่องมือวัดเสียงของเราเนี่ยแหละ
อ่าใช่ไหม อ่า อ่าฮะ
มีเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์ได้
เอฟเฟกต์ใช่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 
นะเอฟเฟกต์ที่จะเข้าไปทำให้
อ่า
ไม่เที่ยงตรงนะ
อ่า
โอเคเข้าใจละนะวัยรุ่นวันนี้ไขข้อข้องใจนะ
อ่า
ก็เดี๋ยวยังไงใครอยากดูรีวิวประเภทอื่นๆนะครับคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวน้าหนวดกับน้ารั่วจะทำให้เดี๋ยวกูก็บาดคอกินหายเนี่ย
ครับผม <laughs>
หยอกหยอกหยอกนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดกับน้ารั่วด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปที่น้าหนวดลงใหม่นะ
ครับผม ครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีคลิปเด็ดๆจะมาลงให้ดูอีกนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ